เฮ้ยเสียงอะไรอะ เอาป๊อปปี้ทำไร
กำลังจะบอกว่าตีแบตก่อนแล้วเอาดอกไม้วางแล้วก็จะเป็นหยิบแบบนี้ไง
เอาเหรอเอาละแล้วเสียงอะไรมา
โอ้ยทำไม่ทันหรอกให้ดอนนุ่น
แล้วเสียงอะไรมา
เอาเอาเห็น
อุ้ยเขาแห่กันอยู่เหรออยู่นู่นเหรอ
หน่อย
ดูดิทุกคนดูนั่นนะ ตอนนี้โอ้ย
เออ
เฮ้ยป๊อปปี้ เสียงอะไรอะ
นี่ไงป้าพี่จะทำอันนี้
ป๊อปปี้ทำอะไร
รอดูเขาแห่ต้นดอกไม้นี่ไงเราเอามาเสียบบ้านเรา
หรอ โอ้เขากำลังมาใช่ไหม
ต้นดอกไม้ มันจะมาหลังสงกรานต์อ่ะหลังสงกรานต์สักสองสามวันนะจะมา
หรอ
แล้วเราเขาจะแจกก้านดอกไม้เนี่ยเราอ่ะแล้วเราก็จะเอานี้ไปให้เขา
เอออะพูด อ๋อเหรอ
นี่นี่ของเราจะเอามาเสีย
อืม
ประเพณีนี้จะมีหลังจากสงกรานต์ นู่นทำนู่น
อืม
ฉันไม่ยอม
แต่ไม่ยอมบอกแล้ว
ฉันไม่ยอม
บอกแล้วไม่ให้กลับมาบ้านไม่ม่วง
ฉันไม่ยอม
นี่มันอุตส่าห์ใส่แบบแก่ๆแล้วนะ
ฉันไม่ยอม
ฉันใส่แบบแก่ๆ
ฉันไม่ยอม
แล้ว ฉันเล่นกีฬาฉันแก่ๆฉัน
ไม่ได้คิด
ฉันไม่ยอม
กลัวเธอว่า
ฉันไม่ยอม เธอมาทำไม
ฉันจะไม่มาอีก
เธอก็บอกกับฉันว่าเธอไม่ต้องมา
อีกสามเดือนฉันจะมา
ฉันไม่ต้องมา
อีกสามเดือนจะมา
เธอไม่ต้องมา เธอมาทำไม
จะแพ้แล้วจะแพ้
นี่ก็คือรถที่เขาเปิดเพลงแล้วก็มี
เธอมาทำไม เธอมาฆ่าฉันทำไม เธอมาทำไม
ฉันแพ้แล้วฉันแต่แก่ ฉันแต่แก่ฉันแพ้แล้ว
ฉันไม่ยอม ไปไปเต้นด้วยกันเรามาจากมานะ อันนี้บ้านฉัน
น้องแก้วค่ะ
อันนี้ทำบ้านฉันเหรอ
ขอฝากได้ไหมทำคลิป
ได้ได้ คลิปอะไรนะคลิปอะไร
ยูทูบค่ะสาวเลยพาเลาะกินเที่ยวเล่นนะคะ สาวเลยพาเลาะกินเที่ยวเล่นค่ะไปติดตามดูนะคะ กดไลค์กดแชร์กดแจ้งเตือนด้วยนะคะสาวเลยพาเลาะกินเที่ยวเล่น
เที่ยวตรงไหนอะ
ยูทูบของคนเมืองเลยค่ะ อันนี้สาธุค่ะ
แล้วเธอวันวันนั้นเธอลงของฉันไหมเธอลงไหม
ขอบคุณนะคะ วันนั้นไม่ได้ลง
ดีแล้วล่ะไม่ลง
ต่อไปนี้จะลง
ไม่ต้องลงนะ
ขึ้นมาเที่ยวนะเขาอยู่หลายวัน
ไม่
มามาเล่นตรงฝ่ายน้ำร้อนบ้านเราอ่ะ
ถ่ายน้ำร้อนอะไรฉันมาฉันบอกให้เธอเตือนฉันเตือนเธอแล้วใช่ไหม
ว่าจะมา
ฉันเตือนเธอแล้วใช่ไหม พ่อมาให้
ตอนนี้เพื่อนกำลังไปแล้วนะตอนนี้
นี่ไงน้องถ่าย วันนี้รู้ว่า วันนี้รู้ว่ามาจากบ้านฟักห้วยรู้ว่าเพื่อนรักมา ก็เลยต้องแต่งแก่ๆเพื่อให้เพื่อนรักอะสวยที่สุด
แก่แล้วเหรอ
ไม่เขาอะต้องแต่งให้มันแก่ๆ
ไม่ถือว่าฉันนะฉันแก่แล้ว
ไม่เธอสาวไง แล้วคราวนี้ถ้าเราแต่งสาวเหมือนกัน มันก็จะแบบดูดีดูดีไงไม่ได้
โอ้วันนี้ให้โอกาสเขา อีดีใจแต่เสียใจวะ
ดีใจสิเพื่อนเพื่อนรักเพื่อนรักมาอุตส่าห์อุตส่าห์มาตั้งทีเราก็แบบเฮ้ยแต่นจะมาไม่ได้เราต้องไปเปลี่ยนกางเกงก่อนอะไรเงี้ยไม่อยากตีเสมอแต่นอะไรเงี้ย
คือว่าคือไม่ว่ามันต้องเฮ็ดทุกอย่างสิ
ไม่ไม่อยากตีเสมอเพื่อนไง
เขาไม่ยอมนะเขาไม่ยอม
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละไม่ต้องไปเดี๋ยวให้รถวนมาละ
ฉันจะเล่าอะไรฟัง แกนะมานะ มันมาง่ำเฮาแว
มันอีงามอย่างมามือเดียวนึง
ภาษาไทยนะ ก็บอกแล้วมื้อนั้นที่เขาเตือนเจ้าของว่ามึงบ่ต้องมาบอกให้เขา
อุตส่าห์เตือนด้วยความหวังดีนะเนาะพยามาน่ะ
ฉันก็เตือนเธอว่า ถามแล้วเคยมาที่ตอนไหนเอ้าก็บอกฉันไม่รู้อ่ะฉันก็ว่าเสร็จงานแล้วเธอก็กลับเด้อ
อืม
ทำไมเอ้าเธอมาง่ำฉันที่เราคุยกันวันนั้นใช่ไหม
ใช่ไง
คำว่าง่ำนะมันมันจะคุยกันเฉพาะใน
เออ
ภาษาบ้านเราแล้วก็
ถ่ายคลิป
ตอนเล่นตอนเล่น
นี่พอรู้ว่านักห้วยอ๋อมันปักห้วยนี่มันขาดไม่ได้แต่มันต้องเป็นหัวโจเฮ้ยแล้วมันนำหน้ามาจริงๆคราวนี้พอได้ยินเสียงมันดีไอ้แตนมันนำหน้ามาจริงๆตายแล้ว ตอนตอนแรกนะนะน้าบ้านไหนเอามาบ้านปักห้วยโอ้ไอ้แตนมันต้องมา
เห็นบ่
งั้นหนูเสียบร้องแต่บ่ายโมงเลยเดี๋ยวไม่ได้เสียบ
เห็นบ่
เอาพอพอรถมาเฮ้ยไอ้แตนมันนำหน้ามันจริง
บ่นำบ่ได้บ่มีเพื่อนสมมติ
บอกหลานน่ะ หลานบอกว่าใครคือไอ้แตนเดี๋ยวก็เห็นมันนำหน้ามาน่ะป้าจำมันได้
ผู้หญิงที่สุดในหมู่บ้านอ่ะผู้หญิงที่สุด
ใช่จัดฟันเป็นคนแรกในบ้านไรม่วง
สวยมากไม่อยากจะสวยหรอกแต่ว่าเป็นธรรมชาติมันสร้างมา
ใช่ โสดไหม
โสดเนาะยังไม่โสด ฉันไม่ผัวแล้ว ผัวหนึ่งผัวหนึ่งลูกสอง
ดีเลย
เออโสดดิ แสดงคือบ่มีประโยชน์
บ่มีประโยชน์ <laughs> บ่มีประโยชน์แท้
เงินแล้วก็
ถ้ามันมีประโยชน์เขาต้องเอาไปทำประโยชน์แล้ว
ไปเห็นให้ตัวเองมีประโยชน์ตรงนี้
แต่เราบ่มีประโยชน์
พอฉันเอาเข้าบ้านไปค่ะบ่มีประโยชน์นะพอสำนีตีหมาของบ้านนะบ่มีประโยชน์
อืม บ่มีประโยชน์ประยายัง
บ้านกว่าวันนี้เขาไปฮอดไหนกันแล้วก็นะ
ทำอะไร อะ
เขาจะไป
แยกข้าวต้มน้ำดีกันมันทุกคนนะเนาะ
ไม่ใช่เขาไปก่อนนะถ้าตัวเองคิดถึงเขาไปบ้านเขาพรุ่งนี้เช้าผู้จักว่าบ้านตาทองนะ
รู้จักเราก็ตัวเองคิดถึงเขามาบ้านยายฮาดนี่เด้อ
ไปหา แล้วคือว่าไปหาเขา
เอาก็รู้มาเทศกาลตัวเองยุ่งไงก็เต้นมีอย่าง
ตายกูตายปะเนี่ย
ตอนนี้มาส่งค่ะ
พอรู้ว่าจะโดนทิ้งแล้วก็มือมีประโยชน์ ทำไมเนาะ เธอเป็นแม่เขาเหรอ เออไม่ใช่เธอเป็นลูกเขาเหรอ
เป็นหลานค่ะ
แต่ว่าเขาสวยเนาะ หมายถึงว่าฉันน่ะสวย
ใช่ <laughs>
เธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยาเย ทำไมเขาทำไม ทำไมจะลงอันไหนอะ
ลง YouTube ค่ะ
วันนั้นที่ป้าไปเต้นในงานน่ะอย่าไปลงเด้ออ้วบายจัง มือสอง อันนี้เป็นงานงานไอ้อะไรนะแห่ดอกต้นดอกไม้สำหรับหมู่บ้าน เราจะทำกันทุกปีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นการม่วนๆซื่นๆกับไทยบ้านเรานี่แหละ
<chuckles> อืม
จะส่งถึงไหนเนี่ย
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะ
ค่ะ <chuckles>